ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ ผมก็จะมาทำ quest สมุดต่อนะครับ ก็จะเป็นเล่มที่ 3 นะครับ เล่มที่ 3 มีกี่ quest นะครับ quest ย่อยนะครับ มันจะมี 1 2 3 4 5 quest ทั้งหมดนะครับ เล่มที่ 3ตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณใกล้ๆหมู่บ้านแบร์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำ quest แรกกันเลยนะครับ quest แรกนะครับ มันให้เราไปกำจัดอีกานะครับ ตีแค่1ตัวก็จะผ่านแล้วนะสำหรับ quest นี้ ก็เดี๋ยวไปกันเลย ก็ตีแค่1ตัวนะครับ ก็ผ่าน quest แล้วนะครับ Quest ต่อไปนะครับ ก็คืออันนี้มันให้สำรวจแท่นบูชาแม่มดนะครับ ก็คือไปคุยกับ โหนดอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าใน NPC มันเหมือนกับเป็น แท่นบูชายัญอะไรสักอย่างนะครับ ก็แค่คุยก็ผ่านแล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาบริเวณลานบูชาของแม่มดนะครับ ก็ผมอยู่ตรงบริเวณนี้นะ เนี่ยโหนดนะครับ ก็ให้ไปคุยกับโหนดก็จะผ่านแล้วนะครับ เข้าไปคุยเลย ผ่านแล้วนะครับ แค่คุย สำรวจตรงโหนดนะครับ ก็ ผ่านแล้วก็กดรับ รางวัลมานะครับ พละกำลังบวก5ทั้งตระกูลนะครับ quest ต่อไปนะครับ ให้เราไปกำจัด ออกโคกระดูกนะครับ ที่เขตศักดิ์สิทธิ์เฮกนะครับ ก็แค่กำจัด1ตัวก็จะผ่านทันทีนะครับ quest นี้ ออกโคกระดูกก็กำจัดนะครับตัวเดียวนะครับ ก็จะผ่าน quest แล้วนะครับ ก็บวกพลังป้องกัน1ทั้งตระกูลนะครับ Quest ต่อไปนะครับผู้บอกให้เราไปคุยกับเบอร์เกอร์นะครับ เบเกอร์นะ <laughs> ไม่ใช่เบอร์เกอร์ แล้วก็ เหมือนกับ ให้เราถือต่างหูประดับแม่มดไว้ในตัวนะครับ แล้วก็ส่งให้เขาดูก็จะผ่าน quest ตัวนี้เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองพิมพ์ดูนะครับว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ โอเค ก็มาตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ไกลนะ ตรงที่เราจอดมาไว้ตอนแรก ก็ ออกโครงกระดูกนะครับ ก็รูปร่างแบบนี้นะ เนี่ย ก็โจมตีไปสำหรับเกมเมื่อกี้นะ เดี๋ยวผม ตีให้ครบ300ตัวนะครับก็จะได้ต่างหูแม่มดนะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อนะครับ หรือเพื่อนๆสะดวกซื้อก็ จะซื้อเอาในตลาดกลางก็ได้นะครับน่าจะมีขายอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนแล้วกันครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ฟาร์มครบแล้วนะ300ก็เดี๋ยวรับต่างหูมาเลย โอเค เดี๋ยวเราเอาไปให้ เบเกอร์ดูเลยนะครับ กับ NPC เลยนะครับ ผมก็อยู่บริเวณตรงนี้นะ NPC อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราคุยเลย
<laughs> I'm not a witch. Do you have everything you need?
เมื่อเราเอาต่างหูให้เขาดูก็จะผ่าน quest ทันทีนะครับ ก็ได้บวกเลือด3นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ช่วยให้ผู้คนในหมู่บ้านนะที่เป็นโครงกระดูกนะครับ หลุดพ้นไปสู่สุคติ <laughs> quest นี้ก็ เขาจะให้เรานะครับ กำจัดนะครับพลทหารโครงกระดูกนะครับ พลทหารโครงกระดูกเท่านั้นนะชื่อนั้นนะครับถึงจะ ผ่าน quest นะครับต้องโจมตีทั้งหมด20ตัวนะครับ ก็ ครบแล้วนะครับตอนนี้ ก็กดรับไปนะครับบวกน้ำหนัก2ทั้งตระกูลนะครับ ก็เล่ม ที่3ก็จะจบแค่นี้เนาะ quest สมุดเล่มที่4นะครับก็คือจะให้เราครับ quest แรกนะรวบรวม สมุนไพรนะครับที่ชื่อว่าอาซาเลียสีเงินนะครับ quest ที่2นะครับก็ ให้เราทำน้ำกันอันที่3ก็ ให้รวบรวมจนกว่าจะได้รับลมหายใจของนางฟ้านะครับ อันที่4ก็ ให้เราไปดูดเลือด ogre มานะครับเพื่อเอามาทำยาเสน่ห์นะ โอเค เล่มที่4นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำอันนี้นะ รวบรวม อาชาสีเงินนะครับอาชาเลียสีเงินนะ ก็ให้เราไปทำที่นี่ก่อนนะครับ quest สุดท้าย รวบรวมเลือดของ ogre นะ เพื่อไปทำยาเสน่ห์นะครับ ก็อันนี้นะผมลืมบอกเพื่อนๆนะ ว่าให้ไปซื้อ ที่ดูดยางไม้มานะครับ ผมเลยจะซื้อในตลาดกลางนะ เลือกไปที่เครื่องมือชีวิตนะครับแล้วก็นี่นะ ใส่ได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตรงนี้นะ บริเวณใกล้ๆกับ ค่ายเมกิแมนนะครับ นี่นะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปฆ่าโอเกอร์นะครับ แล้วเราก็เก็บเลือดของโอเกอร์มานะครับ ก็เรียบร้อย ผ่านแล้วนะครับ อันนี้เราต้องมีขวดนะไปเก็บน้ำในแหล่งน้ำนะครับ หลังจากที่เรา ดูดเลือดโอเกอร์เสร็จแล้วนะ ให้เรากลับมาที่ เมืองคาบิออนนะครับ ก็คือเราจะต้องมาซื้ออุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือชีวิตนะครับ ให้เราคลิกไปที่ เป็นรูปอย่างนี้นะ วัตถุดิบเป็นเคียว นะฮะ มันก็จะนำไปที่ NPC เมื่อกี้ผม เดินมาใกล้แล้วนะครับ แล้วเราก็ต้อง ซื้ออย่างแรกเลยนะครับ ก็คือขวดเปล่านะ ซื้อติดไปหลายๆอันหน่อยสัก10 อันนะครับ แล้วก็ แนะนำให้ซื้อเคียว ไม่ใช่ที่จอบนะครับ จอบตัวนี้ไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรารวบรวมเร็วขึ้นนะ แล้วเราไป รวบรวมอาชาสีเงินก่อนแล้วกันนะครับ มันอยู่บริเวณไหนนะครับ ก็มันก็จะเป็นมาร์กจุดไว้ให้เราแบบนี้นะ ผมมาตรงช่วงนี้นะ อาจจะต้องเข้าป่าไปลึกๆหน่อยนะครับ พอรวบรวมอันนี้เสร็จใช่ไหม เดี๋ยวก็ไปที่แม่น้ำ แต่อันนี้นะครับ ลมหายใจนางฟ้านะครับ จากการรวบรวม มันจะเป็นขวดสีเหลืองๆมั้ง เดี๋ยวลองดูดิ ผมว่าน่าจะใช่นะ เดี๋ยวเราเดินไปดีกว่า ขึ้นเขาได้ไหมเนี่ย เข้าป่ามาประมาณ เดี๋ยวเรารวบรวมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ นี่ใช่ไหม เพื่อเราได้ ลมหายใจนางฟ้าด้วยนะครับ ว่ามันช้าจังเลย ซื้อ อาหารมากินดีกว่า ซื้อสักอัน เจอแล้วนะครับ อาซาเลียสีเงิน ก็ผ่านแล้วนะครับ ไม่ใช่ดิ <laughs> ต้องรวบรวมให้ได้5อันนะครับ ไม่ได้แค่4พอดีเลยเจอครับ ก็ผ่านแล้วนะครับ รวบรวมอาซาเลียสีเงิน ต่อไปก็ ต้องรวบรวมให้ได้ลมหายใจนางฟ้านะ ฆ่ากวางให้กว่า แล้วก็รวบรวม เอาเนื้อมาขายดีกว่า ก็เรียบร้อยแล้ว ได้แล้วครับลมหายใจนางฟ้า ไม่ยากจนเกินไปนะ โอเค จบหรือยัง เหลือไปตักน้ำนะ น้ำไปทางนี้ก็ได้ ใกล้ๆนะ ตักได้หรือเปล่า ก็ให้เรามายืนในน้ำนะ ยืนแบบนี้นะครับ แล้วก็ คลิกไปที่ขวดนะครับ ที่เราซื้อมาตอนแรก นี่นะครับ ขวดเปล่า อ้าว ว่าไง แล้วก็ติ๊กทำต่อเนื่องไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เรากดเลือกกดตัว L นะครับ แล้วก็เลือกไปที่หลอมนะ เข้านี้ใส่น้ำไปอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ ผ่านนะครับ หลังจากหลอมได้ไอเทมมาแล้วนะ เราได้เป็นน้ำกลั่นนะครับ เป็นแบบนี้นะ ได้พลัง5ครับ พละกำลังสูงสุด ก็จบไปแล้วนะครับ เล่มที่4โอเค เล่มที่3กับ4นะครับ คลิปนี้2เล่มเลยนะ เพราะว่าอันนี้มันเกี่ยวกับพวก ทำ life skill นะครับ ก็รวบรวมอะไรต่างๆแบบนี้นะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย